สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่วงเจาะลึกปลายกระดาน อี พี ที่หนึ่ง เรือเบี้ยผูกนะครับ การไล่เรือเบี้ยผูกนะครับ ผู้ไล่มีเบี้ยผูกอยู่หนึ่งคู่ มีเรืออยู่หนึ่งลำ ฝั่งนี้มีเรืออยู่หนึ่งลำนะครับ ตามตำราว่าไว้นะครับ ถ้าไล่ดีหนีเป็นเสมอกันนะครับ ไม่จน ฝั่งนี้เนี่ยตำแหน่งขุนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี โอกาสแพ้นี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากเกมที่สุดยอดเซียนนัทนะครับ ได้เล่นกับพี่น้องชาวกัมพูชานะฮะ ก็เกิดการไล่แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม นะ แต่ว่าด้วยเกมที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาบีบเวลาของสุดยอดเซียนนัทนั้นเหลือแค่ สามสิบเจ็ด วินะ ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ผมก็เลยสังเกตเห็นมันเข้ารูปแต้มที่น่าสนใจนะครับ ที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ จากรูปนะครับท่านผู้ชม ในรูปนี้นั้นนะครับ เรามาพิจารณากันดีๆนะครับ หนึ่งเลยคืออยู่ในมุม ที่เม็ดหรือเบี้ยหงายนี้ตรงมุมนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้ไล่ง่ายนะฮะ จะสังเกตว่าดำเนี่ยใช้ เรือนะครับ ใช้เรือ ในการกดขุนอยู่เพื่อดึงไม่ให้ขุนขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดขุนขึ้นไป เม็ดจะถูกกินฟรีนะครับ หรือเบี้ยหงายจะถูกกินฟรีนะฮะ เพราะฉะนั้น ในจังหวะนี้นะครับ ขาวต้องวางกลยุทธ์นะครับ เพื่อที่จะนำขุนขึ้นไปตานี้นะครับ นี่คือจุดหมายของขุนนะฮะ ทีนี้ จะเดินอะไรดีครับขาว ก่อนเดินเราต้องรู้จุดหมายนะ จุดหมายคือขุนจะไปตานี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง สร้างจังหวะให้ขุนนะครับ โดยการที่ทำไงก็ได้ให้เรือเขานะครับ เรือของเขามาอยู่ที่ตานี้นะ แล้วเราแล้วขุนเนี่ยจะมีจังหวะที่จะติดนะครับ แล้วทำอย่างไรล่ะ อ่า เรารู้จุดหมายละ เมื่อเรามีจุดหมายเราก็เดิน เราก็สร้างแผนขึ้นมานะ ในตาเดินนี้นะครับ เรือขาวนะครับ เอ่อ เท่าที่ผมมองนะครับ ดีที่สุดมีสองตาครับ คือตานี้ กับตานี้เนี่ยฮะ ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าตานี้นะครับก็เพื่อ ที่จะผูกเม็ดไว้แล้วนำขุนขึ้นไปในภายภาคหน้านะฮะ หรือตานี้ก็ได้นะฮะ ตานี้ก็เพื่อยึดพื้นที่ช่วงนี้นะครับ ทำให้เรือเขา เรือเขาเนี่ยไปได้ น้อยนะครับ เรือเขามีตัวเลือกน้อยเพราะว่าเรือของฝั่งดำนั้นไม่สามารถที่จะทิ้งคลองได้เลยนะฮะ สมมุติถ้าไปนะครับขุนเข้าทันทีนะฮะ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรือดำจะมีตำแหน่งวางได้แค่สามตานะครับ สามตาก็คือตานี้ตานี้ตานี้นะครับ สามตานี้เท่านั้น ผมถึงบอกว่าเรือตาเดินออกไปของฝั่งขาว เป็นตานี้กับตานี้นะครับที่ดีนะเออในจังหวะนี้ในจังหวะนี้ผมเลือกเป็นตานี้แล้วกันนะครับ จังหวะต่อไปฝั่งดำเดินอะไรนะครับ ฝั่งดำเดินดีที่สุดได้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือการเดินขุน ขึ้นมานะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าไม่เดินขุนขึ้นมานะครับขุนของขาวจะไปนะครับ เพราะฉะนั้น เดินตานี้ดีที่สุดนะครับ เมื่อดำเดินตานี้แล้วขาวเดินอะไรต่อดีนะครับยังไม่บรรลุจุดหมายนี่ในเมื่อเราจะบังคับให้เรือเขามาอยู่ที่ตานี้นะฮะ เพราะฉะนั้นขาวเดิน ตานี้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับดูให้ดีนะครับตำแหน่งต่อไป เป็นตาที่ทำให้ชนะเลยเนี่ย คือการเดินเรือตานี้นะครับ จะสังเกตว่าฝั่งดำนั้นจะเหลือตำแหน่งที่จะนำเรือไปวางได้แค่ตาเดียวนะครับ ก็คือตานี้ นะฮะ ย้อนกลับไปก่อนถ้าไม่เดินเรือ ฝั่งสีดำดันไปเดินขุนจะเกิดอะไรขึ้นนะเช่น ไปเดินขุนไปตานี้นะครับ ขาวจะโจมตีทันทีเดินขุนขึ้นไปเลยนะทิ้งเม็ดตัวนี้เลยนะครับทิ้งเลยนะ ถ้าดำกิน ก็จะโดนรุก นะครับแล้วก็ ลุกจนนะครับ ทีนี้ กลับมาที่ตาเดินที่ถูกต้องนะฮะ ฝั่งดำต้องเดินเรือเท่านั้นนะครับก็คือเดินไปตาเดียวเลยเนี่ยตานี้ตาเดียวทีนี้เป็นจังหวะของขาวแล้วนะครับเข้าแผนแล้ว ขาวต้องตีรุกไปก่อนนะฮะขุนต้องลงตรงๆนะครับถึงจะดีที่สุด ขาวเดินมีจังหวะที่จะเดินขุนมาติดเรือนะฮะ มาถึงมูฟนี้นะครับมาถึงมูฟนี้ทางฝั่งสี ดำนะครับมีสองทางเลือกนะครับระหว่างหนึ่งลงมาครับกลับไปทางขวานะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางเลือกที่เดินลงมาก่อนนะครับ อ่ะเดินลงมา ขาวมีจังหวะในการเอาเม็ดไปแล้วนะฮะ ทีนี้ดำ ไปทางขวาก็เสียเวลาแล้วนะฮะถ้าจะไปก็ไปตั้งแต่แรกเมื่อกี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมาทางซ้ายนะฮะ ถ้าไปตีลุกหลักเสียเวลาอีกครับเหมือนยิ่งเร่งให้ขุนเขาขึ้นนะครับ ขุนไป ดำวางตำแหน่งไหนไม่ได้เลยนะครับตำแหน่งที่ดีที่ดีที่สุดคือกอไก่แปดนะเพราะว่ามีแต้มศอกกลับอยู่นะครับ อ่ามาถึงมูฟนี้ ฝั่งขาวสามารถเลือกเดินได้สองแบบนะครับชนะทุกแบบนะฮะจะมาช่องนี้ก็ได้หรือมาช่องนี้ก็ได้นะครับแต่ช่องนี้จะเร็วกว่านะฮะอ่ะลองดู ปึ้ง ไปช่องนี้นะครับ ดำตีรุกนะครับถ้าเกิดขาวหลงกลนะครับขึ้นไปแบบนี้นะจะโดนฝั่งดำนั้นกินเม็ดนะครับ เราเสมอทันทีนะฮะเนี่ยกินแยกนะครับ แล้วถ้ามาจังหวะนี้ล่ะ ถ้ามาจังหวะนี้ฝั่งดำก็ตีรุกอีกเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตาที่ถูกต้องของขาวคือตานี้ครับ ดำทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะสังเกตไหมครับเดินอะไรไม่ได้เลยต้องตีรุกอย่างเดียวนะฮะ บังครับ ดำก็เดินอีกอะไรไม่ได้อีกเช่นกันนะครับเดินขุนก็แย่นะถ้าเดินขุนก็เดินขุนเข้าไป เนี่ยถ้าเดินขุนมานะครับ ฝั่งสีขาวเดินขุนเข้าไปเห็นไหมแย่เลยฮะ แพ้เลยนะ ลุกจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะครับฝั่งสีดำต้องเดินเรือนะครับ เดินเรือ ขาวเอาเม็ดรุกนะครับ บังคับให้ดำใช้เรือตัดนะครับ กินเนี่ยครับไล่ ไล่ไปจนอยู่แล้วครับสิบหกที อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูท่อนแยกอีกนะครับ ในจังหวะนี้นั้นเมื่อกี้นี้เราขึ้นไปทางนี้นะครับ เห็นแล้วว่าเป็นไงทีนี้เราจะลองมาทางนี้ดูบ้างนะครับ ถ้ามาทางนี้ปุ๊บ ฝั่งสีดำจะเดินอะไรครับถ้าฝั่งสีดำ เดินเรือมาแบบนี้ จนเลยนะฮะยืด ลุกจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่สมควรเดินเรือมาตานั้นนะครับ ดำจะเดินได้สองแบบนะครับหนึ่งคือ เดินเรือลงมา กับ เดินขุนไปนะครับ ซึ่งเหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายผลลัพธ์เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกรณีเดินเรือลงมานะฮะ ฝั่งขาวใช้เม็ดตีลุก ขุนดำไปเนี่ย ขุนขาวตามนะครับ ในจังหวะนี้ถ้าเกิดดำเดินเดินขุนนะครับผิดเนี่ยฮะเปิดลุก ยิงตายเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นั้นดีที่สุดคือเอาเรือตีรุกครับ ขุนติดเข้ามา แบบนี้ นะครับ แล้วก็จังหวะต่อไปนั้นสังเกตว่าขุนดำนั้นขัดโดถูกขัดอับอยู่นะครับดำแต้มที่ดีที่สุดคือแต้มนี้ครับต่อเรือ ให้เรือกินฟรีๆไปเลยนะฮะ จะได้อับนะครับฝั่งขาวต้องแก้ด้วยการเอาหลบมาที่ตานี้นะครับ ฝั่งดำไม่ยอมอีก ไล่ตามอีกนะครับ ตาที่ดีที่สุดของขาวคือเปิดเม็ดมาบังไว้เนี่ย อ่ามาถึงรูปนี้แล้วนะครับเริ่มเข้าแต้มจนแล้วนะเริ่มจะมีจังหวะนะครับ ตาต่อไปของดำนั้น มีสองทางเลือกนะครับไปทางขวามือ กลับมากดขุนนะครับทางที่ดีที่สุดคือเดินออกมาเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิด มากดจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดมากด กดนะฮะ ขาว ยืดมาทีนึงครับ เห็นไหมฮะไม่งั้นจะลุกจนแล้วนะ ฝั่งดำต้องรีบเดินขุนมานะครับ ฝั่งขาวเดินเรือยืดมาทีเดียวแบบนี้จนหมดนะครับฝั่งสีดำ เอาเรือกลับไปช่วยไม่ทันนะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจนเร็วนะครับไม่สมควรเอามากด เราต้องศึกษาทั้งแต้มลุกและแต้มรับนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นั้นดำก็ควรเอาออกไปนะครับเอาออกไป ขาวได้จังหวะยืดมาหนึ่งทีนะครับ นะดำจะเอาเรือกลับไปก็ได้หรือจะเอาขุน กลับมาติดก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับอ่ะกรณีเอาเรือกลับไปนะครับ ขาวก็เดิน เม็ดมายึดพื้นที่ไว้แบบนี้นะผู้ชมจะเห็นว่าเรือลำนี้ไม่สามารถทิ้งคลองได้แล้วนะครับทิ้งคลองปุ๊บโดนเรือลุกจนเลยนะฮะ อ่าเหมือนกันนะ อ่าแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดเดินขุนมาติด นะครับ ขาวเดินแค่นี้ครับ เดินลงมา แบบนี้ ดำทำอย่างไรล่ะ ตาต่อไปถ้าเกิดไม่เดินเรือมากันไว้นะครับ จะโดนเม็ด ไม่เดินเรือมากันตานี้นะครับจะโดนเม็ดตัวนี้ครับรุก ลุกนะครับ แล้วก็เอาเรือรุกจนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินเรือมากันตานี้ไว้ก่อนเนี่ย แต่ขืนกันยังไงก็ เสร็จอยู่ดีครับ ฝั่งขาวรุกครับ พอมาถึงรูปนี้แล้วจนหมดฮะ จะสังเกตว่าขุนของดำนั้นถูกขัดอับนะครับแต่ว่า เรือของดำนั้นไม่มีจังหวะที่จะกินรุกนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็เดินได้แค่นี้ครับทิ้งคลองไม่ได้เลยถ้าเกิดออกมานั้นโดนเรือลุกจนเอ่อรุกจนนะครับขาวมีจังหวะ เอาเรือมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเพื่อเตรียมรุกในตำแหน่ง นี้นะครับ แก้ไม่ได้ครับจนหมด ไม่ว่าจะเดินไปตาไหนก็จนหมดนะ ได้อ่า ตาที่ดีที่สุดผมคิดว่าน่า น่าจะเป็นตานี้นะ เนี่ยหลอกเผื่อคู่ต่อสู้แบบอยากกินนะกินแล้วก็เสมอเลยนะ อ่ะ ก็ จบ ไปในสอง สองกรณีแรกนะครับเอ่อกรณีแรกคือเขาเดินเรือลงมาเนี่ยต่อมามาดูกรณี อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเกิดเขาเดินเรือไปทางขวาแล้วเอออันนี้มีแต้มน่าสนใจนะฮะ ขาวก็เดิน เม็ดขึ้นไปนะครับ เพราะถ้าเกิดเดินขุนขึ้นไปเนี่ย โดนลุกโดนกลับมากดอีกนะครับเสียเวลา เดินเม็ดขึ้นไปฮะ ตาที่ดีที่สุดของดำนะครับคือ ในจังหวะนี้นะครับเดินเรือไปนะครับมีจุดหมายที่จะเอามาต่อตรงนี้นะครับต่อเรือออกนะฮะ ขาวก็ต้องเดินเม็ดไปตานี้ครับเพราะเกิดถ้าเกิดมาต่อนะฮะ ขาวก็ตีลุกนะครับ จะทำให้กินเรือนะฮะ เพราะฉะนั้นดำจะต่อไม่ได้นะครับดำก็ต้องเดินลงมาเพื่อไม่ให้ขุนขึ้นนะครับ อ่าตรงนี้สำคัญนะครับทำยังไง เอาเม็ดลุกไปทีครับ ขุนดำติดนะครับทีนี้จะเอาขาวมีจุดหมายที่จะเอาขุนขึ้นก็ต้องเอาเม็ดลงมารับครับ ดำในจังหวะนี้มีแต้มนะเดี๋ยวผมจะบอกนะ เดิน ยึดคลองตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ยขุนขึ้นไป นี่ครับจังหวะนี้สำคัญนะครับผู้ชมถ้าไปฝึกก็ต้องจำให้ดีนะในจังหวะนี้ถ้าเกิดขาวเดินขุนขึ้นไปแพ้ทันทีนะครับ อ่ะถ้าเดินขุนขึ้นมาอย่างนี้แพ้ทันทีเออเสมอนะครับไม่แพ้เสมอทันทีนะครับ โดยที่ดำมีแต้มเจ็บๆคือแต้มนี้ฮะ เห็นไหมฮะถ้าไม่ว่าขาวจะไปตาไหนต่อไม่เลิกครับต่อไม่เลิก เพราะฉะนั้นตาที่ตาที่ขาวจะไปได้คือตานี้ครับ ถ้ามาตานั้นปุ๊บดำกินเลยฮะ เสมอทันทีนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขาวถ้าขึ้นมาตานี้เสมอนะครับตาเดินที่ถูกต้องคือเดินเม็ดลงมาฮะ อ่าทีนี้มาถึงจังหวะนี้แล้วนะครับทรงก็จะเหมือนเดิมครับคล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ว่าดำจะเดินอะไรก็แย่ไปหมดนะฮะเดินเรือ ขุนก็ขึ้น นะครับ หรือเดินขุนติด ก็ขึ้นอยู่ดีครับ นะเพราะฉะนั้นแต้มเดียวกันเนี่ย อ่ะจังหวะต่อไปเป็นจังหวะของดำนะครับ ดำต้องมา กันคลองนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นฝั่งสีขาว เดินเม็ดขึ้นไป ดำไม่รู้ทำอะไรนะฮะตอนนี้ ทิ้งคลองก็ไม่ได้นะฮะทิ้งคลองนี้โดนลุกเรือลุกจนนะครับ เพราะฉะนั้นดำจะทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ อ่ะถ้าเป็นรูปนี้ปุ๊บก็เข้าเหมือนสเต็ปเดิมครับก็ลุกเข้าไปฮะ แล้วก็เอาเรือออกมา ดำทิ้งคลองไม่ได้เช่นเดิมเนี่ย ขาวไปฮะอ่ะ มาตอนนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าเรือจะไปตาไหนก็ เหมือนเดิมหมดนะฮะ จนนะครับ สรุปแล้วนะครับ จากรูปที่เขาแข่งขันกันนะฮะ จน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ